เป็นบางวันคุณนะเขาแน่ไม่ได้ดอก
อ่ะ ไม่แน่
บางวันเขาไม่มา
ยาป่าผสมยา
นี่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า อ่าขนมจีนป้าสำราญเด้อนี่ อยู่หน้าออมสินเนี่ยทุกคน เขาบอกว่า อร่อยด้วยแล้วก็ถูกด้วย แค่สามสิบบาทใช่ไหมแต่ไม่ไม่แต่แต่แต่เลือดนะห้าบาทใช่ไหมล่ะอ่ะสมสมมติว่าถ้วยนี้ก็ประมาณสี่สิบอ่าถ้วยนี้สี่สิบใช่ไหม
จ้ะ ใช่ใช่สามสิบจ้ะ ใช่ใช่ใช่
อ่า อะไรถ้าปกติมันสามสิบแต่ถ้าคุณจะเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ก็คิดตังไปอะไรเงี้ย อ๋อถ้าแบบถ้วยนั้นเท่าไหร่นะ
ถ้วยนี้ก็ สามสิบบาทจ้ะ
อ๋อสามสิบบาท
แล้วใส่ถุงยาย
เออ
เป็นยาป่า
ปลากะทิ
น้ำยาป่าผสมกะทิ
เอาเลือดเอาเลือดก้อนนึง
เลือดก้อนหนึ่งเลือดหมดแล้ว
เอาในถ้วยก็ได้แหละ
อ่า โอ้ยมีผักสด
ขอพี่อันนี้ใส่ได้หน่อย
ๆมีผักสดๆด้วย
พริกทอด
นี่เขามีผักให้ด้วยนะ มีผัก ผักฟรีนะผักฟรีอ่า ขนมจีนต้องกินกับใบนี่
นี่เนี่ยมีหาข้าว
ก็น้ำยาป่า
นี่
มีเครื่องในไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะเหลือแต่น่อง
เดี๋ยวจะนั่งนะ
เอาน้ำยาป่าก็ใส่น่องเลยครับ
ป่าเนาะ
ครับ